มันมีสัญญาณ อันโตนิโอ เชื่อซาลาห์พร้อมทิ้งลิเวอร์พูลย้ายเล่นลีกซาอุ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบีย และได้มีการยื่นข้อเสนอระดับ 100 ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลพิจารณาแต่พวกเขาได้ตอบปฏิเสธไป กองหน้าของเวสต์แฮมยืนยันว่าเขารู้ว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์พร้อมที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว แม้ว่าลิเวอร์พูลออกมาปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วก็ตาม กองหน้าทีมชาติอียิปต์ได้รับความสนใจจากอัลอิติฮัดในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์ แต่หงส์แดงได้ยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ยอมขายดาวยิงอันดับหนึ่งออกจากทีม แม้จะได้รับข้อเสนอมหาศาลก็ตาม อย่างไรก็ตามอันโตนิโอได้ออกมาเปิดเผยความจริงที่ว่าซาลาห์พร้อมที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย หลังจากที่ได้รับการทาบทาม แต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการปล่อยตัวเขาไป เขาไม่ได้ออกมาปฏิเสธ ไม่มีทาง เขาโดนล็อกตัวไว้ และลิเวอร์พูลก็บอกกับเขาว่า นายจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น เขาหยุดมันไม่ได้ แต่หากว่ากันแบบแฟร์ๆเขาก็ไม่แสดงความไม่พอใจ และปล่อยให้สโมสรดำเนินการเรื่องนี้ไป แต่ผมรู้ความจริงมาว่าเขาพร้อมจะย้าย เขามีอะไรต้องทำอีกละที่ลิเวอร์พูลเขาประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้ว การย้ายไปซาอุดิอาระเบีย ถือเป็นโอกาสที่ดีของเขา เขาเป็นชาวมุสลิม และมีแต่คนเรียกร้องเขา มันไม่มีข้อเสียเลย ถ้าเขาย้ายไปที่นั่น ผมเข้าใจว่าสัญญาที่เขาจะได้รับมันจะช่วยเติมเต็มได้มาก ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ